ผมทิ้งแม่ไม่ได้ครับเพราะผมกลัวแม่จะคิดฆ่าตัวตายครับ
เขาจะกอดตลอดจะกราบเท้าแม่บ้างขอขมาแม่บ้างเนี่ยก็จะทำตลอดเลย
แม่มีความหมายครับ เลี้ยงเรามาไม่เคยบ่น ว่าเหนื่อย จนเราโตเราทำงานได้เราหาเลี้ยงได้พอแม่เจ็บเราต้องดูแลแม่บ้างครับแม่เป็นครอบครัวของเรา แม่เป็นเสาหลักของเรา
ผมก็อยากไปทำงานครับตอนนี้ผมห่างจากแม่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้จริงๆครับผมอยากจะช่วยแม่ก่อนตอนนี้
ห่วงมากเลยค่ะ เพราะว่าเสียพ่อไปแล้วมีหนูแม่คนเดียวแล้ว
แกบ่นตลอดนะว่า ไม่รู้ว่าจะอยู่กับลูกกับหลานได้นานแค่ไหนไง ตอนนี้แกอายุเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยวไม่นานหนูมีน้องเพิ่มอีกคน เราก็อยากให้แกอยู่เป็นร่มโพล่มไทร
แม่ ถ้าแม่หายดีนะก็ได้ช่วยเหลือตัวเองได้
ขอบคุณศัลย์สร้างข้อต่อชีวิตครับแล้วก็ขอบคุณโรงพยาบาลพัทลุงดีใจมากๆเลยครับอยากให้แม่เดินได้ครับ
ก็ขอขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่มีโครงการนี้ที่มาช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย บางครั้งพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะหาเงินที่ไหนซื้อกับข้าว
ก็ดีใจที่เราได้รับเลือกเราบ้านเราลำบากจริงก็ขอบคุณที่เขาช่วยครับ
เหมือนได้ต่อชีวิตได้ต่ออายุไปอีก